เข้าไป แกเนี่ย
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ ผมอยู่ที่ ศาลเจ้าพ่อขาเหล็กนะครับที่ วัดนากอก อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านครับก็เมื่อสักครู่ก็คือการไหว้ สักการะเจ้าพ่อ ขาเหล็กนะครับซึ่งตามประวัติติดตามใน ท้ายคลิปนี้นะครับที่ไปที่มาเป็นยังไง วันนี้ผมจะพามาชม แล้วก็ที่ไปที่มาของ ประวัติของเจ้าพ่อขาเหล็กนะครับ ก็ยืนยันว่าตรงนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลและก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ขายขายตุกไผตีมีลำบากอันใดก็ขอคือปอปูนี่นะช่วยเหลือเขาคือมดหนี้มดสินมีโชคมีลาภบุญญาบารมีวาสนาขอบุญญาบารมีจะปอกขาเล็กนี่ตีลูกได้มากราบมาไหว้มาสาจิตกายที่ป่อจะอยู่ไหนหน้าที่นี่ป่อนั่งอยู่นี้แล้วก็ขอฮือ ป่อนี่นะเมตตาต่อลูกหลานกุกูกุคนในบุญครั้งนี้คือเป็นบุญใหญ่มีความสำเร็จบุญดีมีปรารถนาบุญดีมีบารมีบุญดีมีเงินมีทองบุญดีขอบารมีทุกสิ่งทุกอย่าง นะมังอิยังสังขยะพุทโธนะโมพุทธยะบารมีเจ้าปู่ใหญ่เหนือกว่าที่ใดเป็นทหารองครักษ์ใหญ่ที่ฮักสมรักษาหมู่บ้านและสถานที่นี้วัดวาอารามหมู่บ้านนกอกนี้คือมีบารมีกันกุกุกุคนเจ้าป่อได้ฮักสมรักษาก็ขอคือลูกหลานในทุกขณะที่ได้มาวันนี้คือเดินทางปลอดภัยคือได้บุญใหญ่บุญโตนี่กลับไปคือเขามีโจกมีลาภวันหน้าเขาจะได้มีเออบารมีเงินแก้วเงินคำได้มาสร้างบุญสร้างบารมีกับเจ้าปูหน้าที่การงานการเงินยศถาบรรดาศักดิ์ผู้ใดที่จะสอบอันใดก็ขอคือเจ้าปูช่วยเขาจินเนอร์ปอเนอร์ขอพุทโธนะโมพุทธายะอิติปิโสภควาพุทโธนะโมมหาอิติปิโสภควาปฏิกัมมังสยังพุทโธนะโมมหาอิติปิโสภควากายะวาจาปฏิมังสังฆพุทโธนะโมมหาอิติปิโสภควาจิตตังนะมังเทยะมหาปริตังพุทธกัมมังพุทโธนะโมพุทธายะโอมสหมหาปารมีสังขยะพุทโธนะโมพุทธยะข้าพุทธเจ้าเป็นลูกเป็นหลานในบ้านนกอกนี้ได้เป็นร่างผู้แสนพญาคำลือก็บ่เคยลืมป่อ เจ้าป่อขาเล็กก็ขอคือเจ้าป่อขาเล็กเออวันนี้เจ้าปู่แสนเพื่อจะมาโผดมาผายมาเมตตาต่อเจ้าลูกเจ้าหลานก็ขอบารมี คุณเจ้าป่อขาเล็กนี่หักสมหักษา บอกว่า <coughs> ลูกหลานที่มานี่ก็ขอให้เขารับบอนนอนอุ่นรับเหมือนขอนนอนเหมือนไม้และก็ขอเขามีโจกมีรับมีใจรับให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนนอนแงนให้เขาสำเร็จกับหน้าที่การงานเงินทองหมดหนี้หมดสินด้วยกาลนานเทิน สาธุ บัดนี้เวลานี้นาทีนี้เวลานี้ก็ดี หลาย คณะเออสำนัก หลายหลาย ศรัทธา แก้ว แก้ว ตั้งท่านหลาย หลาย วันนี้ ขอบุญญาบารมี ในการ คนได้ก้าวมา วันนี้ นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปเราไปทำ นั่ง เออจะซื้อ เออ ว่า วันนั้นหนูมาหนูไม่รู้นึกว่าของซื้อเสือซื้ออะไรมา เดี๋ยวแกเป็นทหาร